เป็นเรื่องที่มาเร็วมาก จนเรียกว่าเราก็รับไม่ทัน ประเทศชาติก็รับไม่ทัน ไอ้ตอนนั้นเกิดความขาดแคลนขึ้นทั้งหมดในระบบ จริงๆแล้วอะค่ะตั้งแต่ระลอกแรก เนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องใหม่เลยเราไม่ได้มีใครคาดคิดว่าเราจะเกิดโรคอุบัติใหม่ที่มีการระบาดแบบนี้อยู่ในประเทศ เนื่องจากในภาวะการตอนนั้นนะคะการจะซื้อหาด้วยวิธีปกติอะ ก็ทำได้ยากมาก เราก็ใช้วิธีการขอรับบริจาคตั้งแต่หน้ากากจนถึง N95 ชุด PPE เนื่องจากว่าเราต้องมีแผนพอเรามีประสบการณ์มา2ระลอก เราพบว่าการมีแผนการที่ดี จะช่วยให้เราพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆได้ ถ้ามีสถานการณ์นี้ในรอบที่3และรอบที่4เราต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่สิ่งที่เราต้องเตรียม สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องมีบัญชี vendor ที่ effective ตอนนี้ค่ะเราตั้งธงไว้ว่า เราจะต้องมีของพอใช้กับสถานการณ์อย่างน้อย4เดือน
สถานการณ์โควิดของเราเนี่ย ปกติเราก็ทำงานเสิร์ฟเครื่องมือหลักๆที่เราเสิร์ฟให้คือเครื่องช่วยหายใจ เครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำหรือว่า infusion pump นะคะ แต่พอมีสถานการณ์โควิดทำให้เราเนี่ยต้องวางแผนแล้วว่าเราจะแยกเครื่องมือยังไงระหว่างเครื่องมือปกติคนไข้ปกติกับเครื่องมือที่ คนไข้ติดเชื้อโควิดมาเราต้องแยกการใช้งาน แล้วเราจะต้อง contact กับทางฝ่ายการพยาบาลกับแพทย์ด้านหน่วยโรคปอดแพทย์วิกฤต ซึ่งทำให้เราเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมรายการเครื่องมือทั้งหมด ในการที่จะต้องเปิดหอผู้ป่วยแต่ละหอที่จะรองรับสถานการณ์โควิด ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็เตรียมจัดหาให้ อุปสรรคของเราก็คือเครื่องมือไม่พอใช้ เนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยเข้ามาแบบเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถเดาได้ ทำให้การคาดการณ์ของเราเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดการณ์ว่ามันจะเยอะหรือยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เผอิญว่าทางโรงพยาบาลเราโชคดีมีผู้ใจบุญเนี่ยมาบริจาคสมทบซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับโควิดเนี่ยให้อยู่ส่วนหนึ่ง เราก็สามารถนำเงินบริจาคตรงนี้มาซื้อเครื่องมือที่จำเป็นจริงๆ
คำว่าห้องยาเนี่ยในมุมมองของทุกคนเข้าใจคิดว่าจ่ายยาแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ในงานของพี่เนี่ยมีทั้งคือผลิตยาคือปรุงยาให้กับคนไข้ มีงานจัดซื้อจัดหายาให้สำรองให้พอใช้กับคนไข้และที่เห็นบ่อยๆก็คืองานจ่ายยาคนไข้นอก แล้วก็จ่ายยาผู้ป่วยใน แต่พอสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ย ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนเห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องของการจ่ายยาให้กับคนไข้เมื่อก่อนนี้คนไข้ต้องมาโรงพยาบาลรับยากับเราตอนนี้เราก็มีเรื่องของการให้บริการรับยาทางเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ของในยุคโควิด ปกติยาที่รักษาคนไข้ทั่วไปอ่ะพี่จะสำรองไว้ที่1เดือนแต่สิ่งที่เราต้องมาสนใจมากขึ้นก็คือยารักษาโควิด สมมุติเดิมทีเราตั้งไว้ที่10แต่พอเป็นช่วงโควิดอ่ะเราก็ตั้งขึ้นมาสูงขึ้นอย่างยาที่ทีคนไข้โควิดทั่วๆไปที่เราได้ยินดังๆเนาะฟาวิพิราเวียใช่ไหมคะเดิมทีเมื่อก่อนนี้เราสต็อกแค่หลักพันแต่ตอนนี้เราสต็อกหลักหมื่น บวกกับเรามีการทำสัญญาซื้อกับบริษัทอะค่ะมันก็เลยจะทำให้บริษัทอะไม่ปล่อยให้เราขาดยา ภาระงานอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็คืองานจ่ายวัคซีนเภสัชกรจะมีบทบาทขึ้นไปอยู่บนที่ศูนย์ฉีดที่พศ13ไปทำหน้าที่จ่ายวัคซีนให้ อีกงานหนึ่งเป็นงานเตรียมยาฉีดพร้อมใช้ให้กับพยาบาลที่อยู่ที่หอผู้ป่วย EID เราก็เลยทำยาฉีดพร้อมใช้พยาบาลเอาไปถึงปุ๊บก็สามารถไปแขวนให้คนไข้ได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ภูมิใจที่เป็นงานที่เปิดใหม่ขึ้นมา ทั้งหมดทั้งปวงก็จะบอกว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยถามว่าท้อไหมไม่ท้อนะคะทุกคนก็ยังทำแล้วก็สู้ต่อไป โควิดเป็นอะไรที่น่ากลัวนะคะแต่เราก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในฝ่ายเราเยอะมาก
เครื่องมือแพทย์เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญจำเป็น มีคนไม่มีเครื่องมือแพทย์ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งของโรงพยาบาลในการที่จะขับเคลื่อนรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้
จริงๆ ถ้าคิดกันไปง่ายๆนะเราคงเหมือน เป็นกองหลังอะ ที่คอยสนับสนุน เราไม่สามารถ support ส่งอาวุธ อุปกรณ์ที่จะให้คนด่านหน้าของเราไปต่อสู้ได้ สงครามแบบนี้เราไม่มีวันชนะ